สมองของเรานะครับมันทรงพลังมากและสมองของเรามันมหัศจรรย์มาก เราจะคิดอะไรก็ได้ เราจะสร้างอะไรก็ได้ มันมีผลต่อการใช้ชีวิตของเรา สมองของเราเนี่ยมันผลิตความคิดตลอดเวลา คีย์สำคัญก็คือ ถ้าเราไม่เรียนรู้สิ่งใหม่เลย ถ้าเรารับแต่ข้อมูลเดิม ทำสิ่งเดิมใช้ชีวิตแบบเดิม วงจรชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นเราจะไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลย เพราะเราทำแบบเดิมมีข้อมูลแบบเดิม แต่วันนี้ ถ้าคุณเปิดใจรับข้อมูลใหม่ ถ้าคุณเปิดใจ เปิดรับสิ่งใหม่เข้ามาในชีวิต เปิดรับสิ่งดีงามเปิดรับโอกาสใหม่ เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เปิดรับสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณเปิดรับแบบนี้ แล้วรับสิ่งใหม่เข้ามา ร่างกายของคุณจะเปลี่ยน พฤติกรรมของคุณจะเปลี่ยน ความเชื่อของคุณจะเปลี่ยน ความเชื่อเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตคุณ แล้วถ้าเราสามารถเปลี่ยนความเชื่อของเราได้ เราจะเปลี่ยนชีวิตได้